พลอยชิดจันทร์อุ้มท้องลูกคนที่ 5 ไปกองถ่าย ประกาศลั่นกลางสื่อพร้อมแนบภาพภาพนี้ ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวพลอยแอบซุ่มไปแต่งงานสายฟ้าแลบกับหนุ่มนอกวงการ ชื่อว่าเคนฮง โดยเมื่อวันที่ 28 เมษายน ปี 53 พลอยชิดจันทร์พร้อมทางด้านคุณแม่และสามี ชาวฮ่องกง ได้มีการแถลงข่าวถึงเรื่องราว โดยพลอยชิดจันทร์กล่าวว่าตนเองท้องได้ 7 เดือนแล้ว และอัลตราซาวด์ว่าเป็นผู้ชาย โดยล่าสุดทั้งคู่ก็คบหาดูใจกัน พร้อมกับมีลูกถึง 4 คนด้วยกัน เรียกว่าเป็นคุณแม่ที่หุ่นดีสุดๆ และสำหรับคุณแม่พลอยชิดจันทร์ซึ่งตอนนี้ลูกๆทั้งหมด 4 คน คือน้องชีโน่ ชิลลี่ ซีต้า และชีลีน นอกเหนือจากเรื่องออกกำลังกายในอินสตาแกรมของแม่แล้ว ก็ยังมีการโพสต์โมเมนต์น่ารักน่ารักของตัวเองกับสามีอยู่เรื่อยๆ ซึ่งก่อนหน้านี้แฟนคลับก็แห่แชร์ภาพพลอยชิดจันทร์ท้องป่องน้อยๆ ซึ่งหลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป หลายคนก็ตกใจคิดว่าพลอยนั้นกำลังท้องลูกคนที่ 5 ล่าสุดทางด้านพลอยก็ได้เผยถึงภาพที่แชร์ว่าท้องลูกคนที่ 5 ไม่น่าเป็นไปได้ เพราะแค่ลูก 4 คนก็หนักแล้ว เลี้ยงลูกเหนื่อยมากๆ ถ้าในอนาคตมาอีกก็ต้องทำใจ แต่ภาพที่เห็นนั้นเป็นภาพจากภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเธอนั่นเองค่ะ